บอย ปกรณ์ให้อั่งเปาน้องวันใหม่กี่บาท เปิดซองมาถึงกับยิ้มแก้มแตก เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่เป็นขวัญใจของใครหลายๆคนเลยล่ะค่ะสำหรับบ้านฉัตรบริรักษ์ที่แน่นอนค่ะว่าน้องสาวคนเล็กของบ้านอย่างน้องวันใหม่ ก็เป็นที่รักของคุณแม่และเฮียอีก3คน ซึ่งตอนนี้น้องวันใหม่ก็เริ่มโตเป็นสาวแล้ว และล่าสุดเนื่องในเทศกาลตรุษจีน งานนี้พี่ใหญ่ของบ้านอย่างเฮียบอยก็ได้ยื่นซองแดงให้กับน้องวันใหม่ ขณะที่กำลังเดินออกกำลังกายอยู่ เฮียให้อั่งเปาน้องสาวเป็นเงินจำนวน 2,000 บาท ซึ่งในคลิปของน้องวันใหม่หยิบออกมาแกะดูแล้วพูดว่าให้ตั้ง 2,000 เลยเหรอ โดยคลิปนี้ระบุแคปชั่นไว้ว่า แต๊ะเอียซอเล็ก บวกกับการติดสินบนให้ออกกำลังกายลดความอ้วนทุกๆวัน เฮงๆนะตัวเล็กของเฮีย ซึ่งคอมเมนต์ของชาวเน็ตบางส่วนก็ระบุไว้ว่า นึกว่าน้องจะตอบว่าให้แค่ 2,000 เองเหรอ แต่นี่น้องบอกว่าให้ตั้ง 2,000 เลยเหรอ แปลว่าบ้านนี้เลี้ยงลูก เลี้ยงน้องดีมากๆ ไม่สปอยแน่นอน ขนาดมีเงินเยอะแยะยังบอกว่าตั้ง
เจ๊ดูดิ
2,000 ฟังและดีจัง
ได้2,000เลยเหรอ
เก็บไว้ไม่ได้ให้ไว้ใช้ให้เก็บไว้เป็นแบบว่าเก็บเงินเฮงๆ
เฮียบอยน่ารักห่วงใยน้องให้น้องออกกำลังกาย โอ้ยวันใหม่โชคดีจังเลยค่ะ มีพี่ชายแบบนี้ เฮียบอยน่ารักมากๆค่ะ เดี๋ยวน้องวันใหม่ผอมสวยเฮียก็ให้กินเยอะๆ เฮียน่ารักมากน้องวันใหม่เป็นเด็กดีนะคะลูก และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ